อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ยินดีเข้าสู่ช่องแม่ครัวพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าวหม้อความ จะต้มปลา ให้หมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้หมาไอ้หลงไอ้หมานำโชคตัวนี้ เพิ่นหลงมาอยู่น้ำแม่ครัว หมานำโชค เนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> โซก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  โซกโซก มานี่หน่อยที พี่น้อง ปล่อยไว้ทงหน้ายามมื้อเช้า มาแม่ครัวก็เอาเขามาให้กิน โซกโซกโซก เอาเขามาให้กินแล้วก็ เอาน้ำให้เอาเขาน้ำไว้ให้ยามมื้อเช้ามื้อแลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาแม่ครัวได้เดินทางลงมา อากาศก็รู้สึกว่าร้อนขึ้นแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มาหาตึกปูตึกป่า อยู่น้ำบักหอย หลายบ่พี่น้องบักหอยแม่ครัว แม่ครัวสิเฮ็ดให้เบิ่งไกลๆ หลายบ่พี่น้อง อันนี้คือใกล้สิเป็นตัวคุณแล้วเด้พี่น้องแยกมาบ่ได้อาทิตย์กว่าแล้วนี่ แยกออกมาจากบ่อนี่นี่นี่บ่อบ่อตัวน้อย นี่ค่ะพี่น้องบ่อตัวน้อย เห็นบ่ค่ะหลายมากบ่ นี่คือตัวอ่าที่ฟักหอยเด้อพี่น้องเด้อ ฟักแบบนี้ค่ะพี่น้อง คุณน่ะหอยหน่อยหลายบ่พี่น้อง กำซึกมึกเป็นหมื่นเป็นแสนเอาบักแตงโม่ลงให้กินพุ่นน่ะ เกาะซึบลึบพี่น้อง หมู่บ้านนี่ไข่ก็เก็บแล้วมื้อนี้ออกอีกแล้ว พวก อันนี้คือบ่อแม่พันธุ์พี่น้องนี่คือบ่อแม่พันธุ์ เนี่ย อันนั้นคือบ่อขุน ประมาณสองพันสามพันโตอยู่ในบ่อเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือบ่อแม่พันธุ์ตัวแรกที่ได้มาจากฟาร์ม ที่ซื้อมาจากฟาร์มแล้วก็แม่ครัวสิเอามาเลี้ยง ใส่น้ำธรรมชาติ น้ำธรรมชาตินี่คือ น้ำธรรมชาติเป็นออกซิเจนที่ถ่ายเทดี โตไวใหญ่ไวพี่น้อง ตัวใหญ่เร็ว หลังจากที่เป็นตัวน้อยๆ นี่ค่ะพี่น้องพูดนะอากลากที่เห็นบ่ หลังจากที่เป็นตัวน้อยๆ แล้วก็คัดออกมาไว้นี่ บ่อนี่ประมาณเอาขึ้นมาอาพี่น้องนี่ นะใกล้สิเป็น ใกล้สิเอาไปคุ้นแล้วที่พี่น้องอีกอาทิตย์หนึงก็ไปคุ้นได้ เนี่ย อีกอาทิตย์หนึ่งก็คุ้นได้ สำหรับบอนี่ละกะ หลังจากไปคุ้นเป็น พ่อแม่พันธุ์เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นสั่ง เพิ่นสั่งหลายอยู่พี่น้อง เพิ่นสั่งหลายอยู่ แม่ครัวก็เลยสิเอาขึ้นไปเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา เนาะค่ะพี่น้องเนาะ น้ำใส่พลังแสงอาทิตย์ ใส่พลังแสงอาทิตย์น้ำ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่ได้เปลียงฟืนเปลียงไฟยาก เอา มาฮอดหน้าแล้วก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา หมอกก็สิควมพ่อหมอ
ความเนาะทำนั่นล่ะ มันความบ่ได้
ได้
เออเมื่อกี้นี่ขอโทษขออภัยที่ซ่าไปหน่อย
เป็นหยัง
อัน อันนั้นอัน อันลูกอันอะไรล่ะ เอฟ ซี โทรมาสั่งพันหอย <laughs> ก็เลยซาไปหน่อย
ต้องถ่ายได้เป็นประตูมาเดี๋ยวมาอย่างนี้หรอก
เออบ่ยากดอกบ่ยากบ่ยาก
หาเงินสืบมาเองก่อน
เออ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  <laughs> อันบ่ได้ไปส่งผักบ่มื้อเช้าโทรไปเซียนบ่อยู่
ต่อแบบประสูบปลา
ไม่สู่ปลาไสล่ะ
ปลาลังบ้านเนี่ย
เป็นตะได้ปลาหลายบ่
เนี่ยไปท่านหนึ่งจะมีมีอะไรใหญ่เลยปลาคอกินไม่ได้ไหมมีปลาคอหลังอย่างเดียว
ห่วยปลาหยังเขาเจ้าก็ซื้อเบิดเด้อ
อืม
เออ เป็น
ว่าบุญว่ามือนี่ที่มา
บุญบ่
บุญมันหมอลำมันที่มาแล้ว
บุญบ้านบ่บุญบ้านบุญบ้านเซียนลูกแฝดตัวนี้แหม
ต้องแซงเนี่ย
บ้านน้องแซ่มันบ่
ต้องแซง
โอ้ยสิไปกินข้าวปุ้นน้ำเซียนบ่เหรอ
ใจกล้าวะ
เฮ้ย ถ้าว่างสิไปอันอันนั้นอันนั้นมาบ่
ไหน
อัน บ้าวแหลมทีมงาน
มาไปมาบุญบ่
แม่น
ไม่โทรบอกท่านโทรบอกแล้ว
เออ
บอกแต่เดี๋ยวเล่าเจ้า
เออมาเอาเลขเล่าอยู่บ่
โทรหาเป็นบอกเป็นเท่านี้
เออเอา แล้วแล้วมื้อแลงข่อยจังสิโทรหาดอกมื้ออื่นข่อยจังสิออกเลขเล่าให้เพิ่นออกก่อนโลด
ตามสบาย
<laughs> เอาว่าเลขใหญ่เฮาคนละลืมคลิปเก่าเฮา
มามาเขา
บ่เข้าบ่
มาเขาแต่ว่าเมื่อมามาเขาแต่ว่าเขาแต่มือไทยเขาอยู่มือไทย
บ่
หกสามมือไทยเลยอยู่
เอ้าข่อยบ่ได้เอาโค้งสุดท้ายเจ้าบ่
โทรหายายยายประมาณไหนก็แล้วไปจ้ะ
โอ้ยหำข่อยไปเฮ็ดอีหยังอยู่ไสบุนี่เนาะ
น้องชายเอามาให้
ติ
สองหกแปดกับหกสามมือตอนสวยๆนึงนะ
เจ้าเจ้าได้บ่บาดนี่
ไปทราบบาท
เออดี ดีแล้วได้หน่อยกับเงินเทวดาได้หลายกับเงินเทวดาเด้อเซียนเด้อ
ธรรมดาแล้วอยู่ของมันเนี่ย
เมียนอ้าวอ้าวโอเคมาเขาเลี้ยงเข้าบัดนี่เพิ่นสิว่าอย่าเว้ากันโดนไรสิว่าดิ
ตามไม่ได้ตัว
เมียน <laughs> อ่ะว่ามา
อันนี่กันตู้นี่ติดหนึ่งสามตัว สามศูนย์เจ็ดเด้อ
เลขเลขเด่นบ่คือเลขติดบน
ติดติดหนึ่งสามตัวมาหมดล่างแหละสามตัวมา
อ๋อ เลขติดบนล่าง
สามศูนย์เจ็ด
บอล่อ สาม ศูนย์ เจ็ด โอเค
ตัวนี้มาสองตัวโมนี่คิดว่า
คิดว่าติ
มาสองตัวคิดว่านะแต่ว่า
เออ
มันนี่มันทุบมันที่ตัวเอาอยู่วะ
อันอยู่ตัวเก้ามันบ่
ก็
โอเคได้ได้ได้จำได้จำได้ตัวนั้น
ไม่มาเอาทั้งหกสามทั้งอันทั้งอันนั่นแน่มันทั้งหาหกสามสามตัวไม่มัน
เออแมน
แปดหาหกสามถึงสามตัวนี่
แมนแปดห้าหกสาม <laughs> มาตลอดเนาะรอบนี้ก็สิมาสามอีกแล้วเหรอเลขคันว่าสัน
คันนี้ ว่าแต่ว่าสันใหญ่ว่าสันละ
เออ
เอาแค่เอาเรียกกันเอาเอาสองตัวเด้อเอาเอาเรียกกันล็อกไว้กัน
เลขหยัง
สองตัวเดียวล็อกไว้เด้อ
สอง
ตัวเดียวล็อกไว้
อันอีหยังก็สองร้อยจังไดอยู่นี่
หลักร้อย
โอ้หลักร้อย
สองตัวเดียว
หลักร้อย สองตัวเดียวอ่าได้แล้ว
เนี่ยคู่มีหาคู่ได้แล้วบนล่าง
เออ จัดมาเลยจัดมาเลย
หกสาม
เอาผู้ใดก็คือแต่หกสามตัวเก้าแท้เลขไหม
นี่มันยัง
เออแมนมันบ่ยัง
ห้าสาม
ห้าสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
บนล่างนี่แหละ
บนล่าง โอ้โค้งสุดท้ายสิสิเอานับอยู่เด้อสิโทรหาเด้อ
คอยได้มาทุกหาก็ได้ไม่ยากหรอก
โอเคเน้นเน้นคู่ใดเซียนเน้นคู่ใดนี่
เอา เอา เจ็ดสามกับห้าศูนย์ละ
เจ็ดสาม ห้าศูนย์ แสดงว่าเลขวิ่งนี่เน้นสาม
หนึ่งหนึ่งสาม
หลักร้อยสองตัวเดียวคือว่าจับสามตัวบัดนี่
เอาเส้เอารถไปมาเลยเดียวตามสบาย
โอ้เอาสองจับใส่หก หกสามสองหกสามสองห้าสามสองเจ็ดสามจังสี่บ่
ตามสบายเพิ่นจะมีเพิ่นเราจำมันเราสองร้อยนะ
เออสองหลักร้อยเพิ่นจับใส่ในนี่เลยเนาะแสดงว่า สองเจ็ดสามสองห้าศูนย์ เพราะว่าเซียนเน้นสองคู่เด้
เท่านั้นนะ
เออ เอาโอเคขอบคุณขอบคุณค่ะเซียนลูกแฝด
ครับครับ
ค่ะโอเคค่ะขอให้เดินทางไปไหนใกล้ๆมื้อนี้ขอให้ได้ปลาหลายๆเด้อมื้อนี้เด้อ
ครับครับขอบคุณครับ
โอเค ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ อาพี่น้องเซียนลูกแฝดงวดที่ผ่านมา เพิ่นว่าเพิ่นโทรหาแม่ครัวแม่ครัวจักอยากอีหยังคือสิแม่นบ่ได้โทรหาเรา เพิ่นว่าเพิ่นได้หกสามเก้าบาทเลย <laughs> วิตาลีตูนเพิ่นเนาะพี่น้องซื้อหลายๆก็นั่นก็บ่ซื้อ <laughs> เอา เซียนลูกแฝด เลขติดบนล่างสามศูนย์เจ็ด หลักร้อยฟันสองตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเซียนลูกแฝด จับคู่มีตัวใด หกสามห้าสามเจ็ดสามห้าศูนย์และศูนย์สอง บนล่างอยู่ในหนีเพิ่นว่าบ่หนีไปไส เพิ่นว่าสามบ่ยางว่าท่าน ให้มันเป็นไฮโลก็คือสีไฮโลสั้นบ่ไปพี่น้องหกสาม เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขของเซียนลูกแฝดมือนี้เนาะค่ะพี่น้องนะ เอาให้พี่น้องเฮงๆปังๆร่ำรวยเดินทางไปไสไข่แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ ให้มีเงินเต็มกระเป๋าสู้ขู่สุคนพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ